เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมา รีวิวนะครับจอยเกม Neolution นะครับ e-sport ตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาเพื่ออยากลองว่า สามารถ เล่นเกม FIFA Online 4 หรือว่าเกมคอมเกมอื่นๆได้หรือเปล่า ครับ ในด้านข้างนะครับ มันเขียนว่า ด้านข้างนะครับ เขียนว่าใช้ได้กับ Windows นะครับ แล้วก็ Xbox นะครับ ตัวนี้ซื้อมา 690 บาทนะครับ ก็รับประกัน 2 ปีนะครับ ซื้อมาจากศูนย์ Banana IT นะครับ Com7 เดี๋ยวเราลองมา แกะ และก็เสียบ เล่นเกมคอมดูนะครับ ตอนนี้ก็ได้แกะตัวจอยมาแล้วนะครับ ก็จะมีเป็นประมาณนี้ ปุ่มก็นุ่มแต่ก็ดังก็แก๊กก็แก๊ก ก็ 690 บาทนะครับ ก็ ผมตั้งใจเอามาเล่นเฉยๆครับ มันจะก็แก๊กก็แก๊กก็ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ซีเรียสขอให้เล่นได้ก็พอ เดี๋ยวเรามาดู กันในโปรแกรมแล้วกันครับว่า จะเล่นได้ไหม เกลือไม่เกลือนะครับ เกลือไม่เกลือสำหรับจอยตัวนี้ สำหรับวิดีโอวันนี้ก็ไม่ได้ทำแบบ perfect มากนักนะครับ ก็ทำขึ้นมา เล่นๆให้ดูเฉยๆนะครับ ครับ ตอนนี้เราได้ เสียบจอยเข้ากับเครื่องคอมแล้วนะครับ ก็มีสัญญาณไฟสีเขียวขึ้นมานะครับ สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ ต่อไปเราจะมาลอง เล่นเกม FIFA Online 4 ดูนะครับว่า จะสามารถขยับจอยได้ไหม เดี๋ยวเราจะลองขยับไปพร้อมๆกันเลยครับ ผมลุ้นมากเลยครับว่าจะสามารถขยับได้ไหม เอาเฮ้ย อ้าว ขยับได้นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะกดได้นะครับ เอาเป็นว่า จอยอันนี้นะครับ เล่นได้นะครับ โอ้โห สุดยอดเลย ขอบคุณมากนะครับสำหรับ การกดไลค์ในครั้งนี้ เราต้อง มา ตั้งจอยกันใหม่นะครับ เพราะ ปุ่มวิ่งผิด ปุ่มวิ่ง ปุ่มยิง นะครับ ก็ดีใจมากนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่น ฟีฟ่ามานานหลายวันเลยนะครับ เพราะว่าจอยมีปัญหานะครับ จอยที่เคยใช้นะครับ จอย นี่ครับ โอ้ย OKER นะครับ ตอนแรกมันใช้ได้ แต่ตอนหลังอยู่ดีๆใช้ไม่ได้เฉยเลย แต่มาตอนนี้เราเจอทางแก้แล้วนะครับสำหรับ Neolution G Sport ตัวนี้นะครับ Neolution G Sport ตัวนี้นะครับ สามารถใช้เล่น Fifa Online 4 ได้นะครับ และเดี๋ยวพอมีเกมอะไรใหม่ๆมานะครับ ก็จะมาลองให้ดูอีกนะครับ ถ้ามีเวลานะครับจะลอง Dragon Ball Z Kakarot ใน stream ให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็ติดตามการเล่นเกมของผมได้นะครับ ที่ช่อง ถ้าเป็น Facebook ก็ช่องชื่อ Jest Shoot นะครับ JESTSHOOL Jest Shoot นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นใน YouTube นะครับ ก็จะเป็นช่อง Jest Shoot เหมือนกันนะครับ หรือ แล้วก็จะเป็นช่องที่ชื่อเกมคอมอัพนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเกมคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ติดตามฝากติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ